ใช้กับคนไข้เราหรือว่าตัวเราเองก็ได้ ถ้าสมมติว่า เด็กหยอดยาเราหยอดยาให้ลูกหลานหรือว่าเด็กเนี่ยเป็นไงคะหลับตาแน่นตลอดเวลายาก็ไม่เข้า หรือว่าแบบหูตรงที่รีบเพราะแสบมากยาก็ไม่เข้านะคะหรือว่าถูกบีบออกไปหมดเลยเราลองนึกดูสิคะถ้าเราเวลาที่เราให้หยอดยาก็แค่หลับตา แล้วมันก็ถูกดูดตาม ภาพนี้นะคะกลไกอันนี้ แต่ถ้าเราบีบตาหรือน้ำตาของเด็กออกมามากเกินไป เราเรียกว่า reflex เนี่ยเด็กกลัวหรืออะไรเงี้ยน้ำตาก็ไม่เข้ามันก็จะไม่เข้าสู่ภาวะนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้อีกเหมือนกันนะคะ เป็นสิ่งที่อยากจะเล่าความเป็นมาว่าเราหยอดยาหยอดกี่หยดคะ เราคนไข้จะถามเราใช่ไหมคะหยอดหลายๆหยดก็ยิ่งดีสิตาแดงหยอดหลายๆหยดเลยดีไหม ให้รู้พื้นฐานก่อนประโยคนี้อันเดียวนะคะ แถวนี้อันเดียวที่อยากจะให้ หลายแถวเหมือนกัน อันนี้นะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าที่เคลือบสีน้ำเงินข้างล่างนี้คือ tear lake ใช่ไหมคะน้ำตาที่เคลือบตาเราที่เรามองหน้ากัน ปกติมีอยู่แค่ 7 ไมโครลิตรนะคะ น้อยมาก 7 ไมโครลิตรนะคะจำตัวเลขเอาคร่าวๆไว้ แล้วก็มีสิ่งที่เราเรียกว่า pH คือความเป็นกรดเป็นด่าง 7.4 สองจุดนี้ที่เราจะเกี่ยวข้องกับเรา 7 ไมโครลิตรแปลว่าอะไร แปลว่านะคะ ตรงนี้เป็นลักษณะของการหยอดยาว่ามีกี่ชนิดนะคะ โทษทีจำตัวเลขไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้การหยอดยามีทั้ง topical นะคะ คือการหยอดแบบเฉพาะที่นะคะ topical นะคะ ซึ่งจะเป็น eye drops เป็นน้ำ ointment หรือว่าเจล อันที่สองคือ local admin นะคะ administration เป็น periocular retrobulbar intraocular เดี๋ยวจะดูรูปกันเวลาที่ไปผ่าตัดต้อกระจก ผ่าตัดอะไรต่างๆ รูปร่างหน้าตาของการที่เราจะต้องโดนเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็การให้ทางเส้นเลือดหรือว่ากล้ามเนื้อนะคะ ทีนี้กลับมา ข้ามไป โอ้อันนี้ขอโทษค่ะ โอเค ในการที่จะหยอดยา ก็หยอดไปนะคะ เวลาหยอดยาเราก็หยอดไปก่อน แต่ว่าเวลาการที่จะฉีดยานะคะ ฉีดยา local administration แบบที่หนึ่งเราเรียกว่า periocular injection peri แปลว่ารอบๆ ocular แปลลูกตา ฉีดยาฉีดอย่างไรนะคะ เข็มฝังไปอย่างนี้นะคะ บังไหมคะ เข็มฝังไป เข็มตรงนี้และเข็มตรงนี้ ฉีดยาชาเข้าไปทำให้ตากรอกไม่ได้ ความรู้สึกหายไป อันนี้เราเรียกว่า periocular ก็เป็นหนึ่งในการฉีดยาชานะคะ retrobulbar retro แปลว่าข้างหลังใช่ไหมคะ ย้อนยุค retro พวกนี้ใช่ไหม retro ก็ฉีดเข้าไปลึกกว่านั้น ลึกกว่านั้น ฉีดเข้าไปลึกๆเลย ในขั้นที่เข้าสู่โคนของลูกตานะคะ เข้าสู่โคนของลูกตา อันต่อมาโทษค่ะรูปนี้นะคะคือเข้าสู่โคนของลูกตา ตรงนี้เรายังใช้การประปรายนะคะการทำต้อกระจกหรือการทำผ่าตัดในลูกตาหลายหลายชนิดปัจจุบันก็ยังใช้วิธีนี้อยู่ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ น่ากลัวนิดนึงถูกไหมคะเพราะว่าเวลาที่หมอเขาฉีดยาเนี่ยเขาไม่เห็นหรอกค่ะว่า มันวิ่งเข้าไปอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้อาจจะมี ภาวะแทรกซ้อนหรืออะไรเกิดขึ้นก็ได้ปัจจุบันเขาก็เลยนิยมที่จะหยอดยาชาเอาคนไข้ร่วมมือก็น่าจะปลอดภัยกว่านะคะ อันต่อมาคือฉีดยาเข้าไปในลูกตาฉีดยาเข้าไปในลูกตามี2อย่างนะคะอันที่1 intravitreous เมื่อกี้นี้เราดูลูกตาก่อนที่ถึงจอประสาทตาเราเรียกว่าตัวกลมๆกว้างๆนั่นเป็นเจลเราเรียกว่า vitreous ฉีดเข้าไปน้ำวุ้นค่ะถ้าใครเคยได้ยินคือน้ำวุ้นลูกตาเราฉีดเข้าไปอย่างนั้นนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้หรือฉีดเข้า intracameral คือฉีดเข้าไปช่องหน้าม่านตาเมื่อกี้จากรูปจำม่านตาได้กระจกตาแล้วไปถึงม่านตาหลังม่านตาคือเลนส์แก้วตาถูกไหมคะ intracameral คือฉีดเข้าไปนี้ระหว่างกระจกตากับไอม่านตาเราเรียกว่าฉีดเข้าไปช่องหน้าม่านตาแบบรูปนี้นะคะ อันนี้เป็นการฉีดเข้าไปในลูกตา สำหรับการฉีดทั้งสองวิธีโดยส่วนใหญ่แล้ว เมื่อมีการติดเชื้อนะคะอย่างรุนแรงว่าจะที่ไหนที่ไหนเราก็จะ apply อันนี้ก็ให้มีความรู้พื้นฐานพอๆกัน การฉีดเข้าทางร่างกายมีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยได้เจอมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่ฉีดแบบฉีดเพื่อที่จะ วินิจฉัยโรคนะคะเช่นตามัวในคนสูงอายุ เราบอกว่าจุดรับภาพเนี่ยมัวมีเส้นเลือดงอกผิดปกติเขาก็ฉีดยาที่เส้นเลือดนะคะอย่างรูปฉีดยาฉีดสีเข้าไปดูเป็นการฉีดสีเข้าไปดูตรงนี้นะคะแล้วคุณหมอก็จะดูว่าตรงนี้คือลักษณะของจอตา รูปนี้นะคะตรงนี้คือขั้วประสาทตาขั้วประสาทตาซึ่งถ้าเกิดฉีดสีแล้วเวลาถ่ายฟิล์มเอ็กซเรย์ออกมาก็จะเห็นเป็นรูปนี้แล้วก็จะเห็นเส้นเลือดนะสีมันจะเข้าไปตามเส้นเลือดใช่ไหมคะเขาก็จะดูเลยช่วงเวลาลักษณะของเส้นเลือดมันผิดปกติอย่างไรอันนี้คือเพื่อการวินิจฉัย กลับมาที่ยาหยอดที่เราใช้กันเป็นประจำนะคะอันนั้นคือสิ่งที่เราอาจจะเป็นความรู้ให้เราบ้างนะคะแต่ที่เราใช้กันทุกคนคงเคยมีโอกาสได้ใช้ยาหยอดตานะคะ topical ไม่ว่าจะเป็นหยอดหรือว่าเป็นพวกเจลหรือ ointment นะคะทีนี้เราคงจะต้องรู้ลึกขึ้นนิดหนึ่ง เวลาที่เราหยอดยา เราจะหยอดยาแล้วมักจะได้ผลนะคะ 90% ของยาที่เราใช้หยอดยาเป็นการรักษาโรคทางตาทางด้านหน้า เมื่อกี้เราแบ่งตาออกเป็น2ส่วนถูกไหมคะทางด้านหน้ากับด้านหลังโดยแบ่งที่เลนส์ถูกไหมคะจากกระจกตาเข้ามาที่เลนส์คือส่วนหน้าเพราะฉะนั้นยาที่เราหยอดคุณหมอให้ยาหยอดเราก็แสดงว่าเราน่าจะมีโรคอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ทางด้านหน้าเหนือเลนส์ขึ้นไปอย่างแน่นอนนะคะเพราะยามันจะเข้าไปในจุดนั้น เข้าไปในสิ่งที่เราเรียกว่า anterior segment ที่เมื่อกี้เราแตะกันไปนะคะ จุดนี้ค่ะตัวเลขชักวุ่นวายนะคะเอาเป็นว่าเมื่อกี้เราจำตัวเลขว่าในลูกตาเราน้ำตาเคลือบเราอยู่ที่ตัวเลข7ไมครอนจาก7ไมครอนแล้วความรู้ของพื้นฐานเรานิดนึงว่าในน้ำยาหยอดตา1ขวด drop หนึ่งเนี่ยค่ะน้ำออกมา1 drop เนี่ยก็จะมีค่าแตกต่างกันโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 25-50 ไมโครลิตร คิดดูสิคะเยอะกว่าที่ลูกตาเราไหมคะของเราแค่7เองแต่น้ำยาหยอดตา 25-50 ไมโครลิตรก็แสดงว่า 25 คือส่วนที่ต่ำที่สุดแล้วหยอดไปมันก็น่าจะเกินไหมน่าจะเกินค่ะตัวเลขนี้เป็นตัวที่ยืนยันจากการทำการศึกษามาพบว่าจาก 50 ไมโครลิตรแล้วกันนะคะเริ่มที่ตัวที่ drop ที่ใหญ่ที่สุดในสมัยก่อน 50 ไมโครลิตรเทียบเป็น 100 เมื่อ ติ้งเข้าไปลูกตาทีหนึ่งนะคะจาก 7 ไมโครลิตรสามารถรับเพิ่มได้อีกนิดหน่อยเป็น 10 ไมโครลิตรอย่างไรก็ตามจาก 7 เป็น 10 จากตัวเลขที่ 50 ไมโครลิตรนับได้เป็นแค่ 20% นี่เป็นคำตอบให้เราทราบว่าทำไมเราหยอดยาบอกคนไข้ว่าถ้าลงตรงๆ 1 หยดเพียงพอ ถ้าไม่ตรง 2 หยดก็น่าจะพอแต่ว่าหยอดเยอะๆหลายๆหยดในครั้งเดียวโอเคไหม ไม่โอเคเสียดายยานะคะเราจะต้องประหยัดนะคะเสียดายยาคำถามต่อไปถ้าต้องหยอด2ตัวหรือว่าคุณหมอบอกให้หยอดทีๆต้องหยอดห่างกันยังไงถึงจะมีประโยชน์ อันนี้เป็นคำตอบข้างล่างนี้นะคะเป็นคำตอบว่าเราจะหยอดจะบอกคนไข้ว่าหยอดกันห่างกันแค่ไหน จากที่เข้าไปในลูกตาเหลือ 20% ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราพบว่ามีการ turnover ก็คือว่าน้ำตาของเราก็จะมีการหมุนเวียนเนี่ยเข้าไปสู่ไอ้ตัวรูน้ำตาแล้วไหลไปที่คอพวกนี้นะคะ ประมาณ 16% ต่อนาที ตัวเลขไม่ต้องจำแต่วิ่งไปวิ่งมาพบว่าจาก 100% เหลือ 10% ที่ 4 นาทีค่ะ ด้วยตัวเลขว่า 4 นาทีเหลือยาแค่ 10% เองเพราะฉะนั้นง่ายๆจำตัวเลข 4 ยากจำตัวเลข 5 ไปเลยนั่นเป็นถึงเป็นกลายเป็นตัวเลขที่เราบอกคนไข้ว่ายาที่หยอดห่างกัน 5 นาที หยอด 1-2 หยดแล้วหยอดห่างกัน 5 นาทีโอเคแล้ว ยาขวดที่ 1 หยอดรอไป 5 นาทีหยอดอีกขวดหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะยาก็จะได้ผลเต็มที่ถ้าเราหยอดตัวที่ 1 แล้วห่างกัน 2 นาทีอย่างเงี้ยยามันก็ตีกันที่มันยังจะฟังก์ชันอยู่ออกฤทธิ์อยู่ก็ไม่มีใช่ไหมคะอันนี้เป็นคำอธิบายถึงจุดๆนั้นเชิญค่ะ
สมมติว่า5 นาทีนี่เป็นเวลาดีมากใช่ไหม ว่าถ้าเกิด
ถ้าเกินสมมติว่าตรงนี้ค่ะ 10 นาทีจะเหลือยาแค่ 3.4% ก็เป็นตัวเลขที่โอเคจำด้วยก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เราจะบอกคนไข้เราอาจจะมีตัวเลขในใจว่าถ้าต้องหยอดยา2ตัว 5 นาทีเป็นตัวเลขที่เหมาะสม